สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 ตุลาคม 2568 นะครับ
เปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
มาดูสถานการณ์ของ set ก่อนที่ตลาดจะปิดนะครับ set ตอนเช้าก็ ติดลบอยู่ 3.69 จุดนะครับ สำหรับ set ในวันนี้ sideway down ลงมานะครับ ราคาอยู่ที่ 1,289.41 จุดนะครับ 1,289.41 จุดนะครับ แล้วก็ MAI ก็ลบเช่นเดียวกันนะครับ ลบไป 0.02 อยู่ที่ 446.16 จุดนะครับ 246.16 จุดนะครับ สัญญาณ ย่อลงมานะครับ ตามสัญญาณของ ราคาน้ำมันนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ราคาทองคำก็ขึ้นไป 3,900 นะครับ ตอนนี้ก็เกือบ 3,950 ตอนนี้ก็ย่อลงมานะครับ ย่อลงมานะครับ ก็ เป็นเขียวอือนะครับ คือ 3,932 นะครับราคาทองคำนะครับ เราก็ตรวจสภาพต่างๆดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดู Most Active Volume นะครับสำหรับ 5 ตัวแรกในวันนี้นั้นนะครับ เนื่องจากว่า set ย่อนะครับ เพราะนั้น หลายตัวก็เลยย่อตามเป็นสีแดงนะครับ แต่มีบางตัวที่ยังเขียวอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ตอนนี้ตัวแรกนะครับ สัญญาณย่อลงมานะครับ ลงมาแรงทีเดียว เพราะว่าน่าจะเป็นการ XD แล้วก็เกิด การย่อลงมาของ set ด้วยนะครับ นั่นก็คือ TTB นะครับ วันนี้แม้ว่าจะลงมาแรงแต่ก็มีการ เขาเรียกลงถัวเฉลี่ยนะครับ คือลงแรงแล้วก็การมีการซื้อถัวเฉลี่ยนะครับ ราคาตอนนี้ราคาลงมาที่ 0.05 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 1.86 บาท หรือ 1.85 บาท วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ติดลบไปเพียง 1 จุดแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 1% นะครับ1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ติดลบไป 2% นะครับ PE อยู่ที่ 8.87 เท่านะครับ มี yield ที่ 6.97% แล้วก็มี EPS ที่ 0.10 สตางค์ แล้วก็มีการปันผลที่ 0.07 สตางค์นะครับ วันนี้น่าจะเป็น XD นะครับ จังหวะของ XD ก็คือ สัญญาณของ XD นะครับ เครื่องหมาย XD นะครับ แล้วก็ มี ราคาย่อลงมาตามจังหวะนะครับ นี่นะครับ XD นะครับ เกิด XD วันนี้นะครับ ก็คือใครไม่อยากได้ XD ก็ขายซะภายในวันนี้ แต่ว่า ก็ไม่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ย่อลงมาแรงแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้กำไรก็ รอช้อนให้มันต่ำกว่านี้ก็คือกรอบ linear regression ด้านล่างนะครับ จะลงไปต่ำที่ 1.85 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.86 นะครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะช้อนซื้อก็รอช้อนที่ 1.85 กันนะครับ ส่วนราคานะครับต่ำกว่าเส้น200วันราคาก็ยังคง sideway down ลงมานะครับสำหรับ TTB volume ทะลักนะครับเข้ามาเยอะแต่ว่ามีการขายเยอะกว่านะครับเป็นแท่งสีแดงนะครับ มี volume 280.63 จุดนะครับ MACD ก็ sideway down ยืนอยู่บนเส้น zero ต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ RSI ก็ sideway down ลงมานะครับ อยู่ที่ 39.54 จุดนะครับ เพราะนั้น ตัวนี้ก็ติดตามชมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ว่าราคาจะย่อลงไป อีกเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มีราคาดีกลับขึ้นไปนะครับ แต่ก็ ลุ้นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าท่าน ยังคงเก็งกำไรได้ก็ถือเก็งกำไรต่อไปเพราะโอกาสถัดไปก็คือเมื่อราคาต่ำสุด นะครับ จากจังหวะนี้ต่ำสุดก็วิ่งขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็วิ่งลงมาต่ำสุด แล้วก็จะวิ่งกลับขึ้นไปสูงสุดอีกครั้งนั่นเองนะครับ นี่คือ TTB นะครับ ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรทั้งสิ้น เพราะว่า ราคาลงไปตามเซ็ตนะครับ แล้วก็เป็น XD นะครับ ถัดมาตัวที่ 2 นั่นคือ Super นะครับ Super วันนี้เข้ามาเป็นอันดับ 2 ของ Most Active Volume ราคาลดลงไป 0.01 สตางค์นะครับที่ 13 0.13 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 13%แล้วก็เท่ากับ 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่า 1 week ที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ PE อยู่ที่ 4.16 เท่านะครับ มี EPS อยู่ติดลบอยู่ 0.02 สตางค์ นอกนั้นไม่มีอะไรนะครับ ยังคงเป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับสำหรับตัวซูเปอร์นะครับ ราคาย่อลงมานะครับ แต่ดูจากแนวโน้มเขาจะลงมาได้อีกนะครับ เพราะอะไรครับ ถ้าเราดูจากการเคลื่อนที่ของราคาเมื่อต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด ฉะนั้นจะเป็นไปตามแนวโน้มของเขา จะต้องรอรับที่ จุดต่ำสุดของเขาก็คือ 0.12 หรือ 0.11 นะครับ รอรับได้นะครับสำหรับซูเปอร์นะครับ แม้ว่ามี volume 109.34 million ก็ตามนะครับ ตัว MACD Sideway ด้านข้างยืน เหนือเส้น Signal แต่ต่ำกว่าเส้น Zero นะครับ เป็นสัญญาณลงโดย RSI ชี้ลงนะครับอยู่ที่ 43 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ถามว่าก็ยังลงต่อนะครับ อยู่ที่ท่านนักทุนจะพิจารณา นะครับสำหรับซูเปอร์นะครับยังไม่มีการ commissioning หรือได้ อะไรจากเวียดนามนะครับ ก็รอกันต่อไปนะครับ ถัดมานะครับก็คือ True นะครับ True วันนี้ย่อลงไปนะครับลดย่อลงไปตั้ง 0.20 สตางค์หรือ 20 สตางค์นั่นเอง ลงมาอยู่ที่ 11 บาทถ้วนๆนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 0.90% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 2%แต่ว่า 1 วีคที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 3.77% นะครับ มี EPS ตัวเดียวนะครับบวกอยู่ 0.11 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของ True กันนะครับ จังหวะก็ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ สำหรับ True นะครับ sideway ออกด้านข้าง ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะวิ่งกลับขึ้นไปด้านบน แต่ปรากฏว่า มีเส้น2รายวันกลางกลั้นอยู่ที่ 11.51 นะครับตัวนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปชนเส้น2รายวันอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ sideway ออกด้านข้างนะครับ พยายามที่จะเด้งกลับขึ้นไป ตัวนี้ถ้าลงก็จะลงมาอีก ถ้าขึ้นก็จะขึ้นพุ่งขึ้นไป ถ้าขึ้นก็จะขึ้นไปที่ 11.51 แต่ถ้าจะลงมาก็จะลงมาที่ กรอบด้านล่าง 9.58 บาทนะครับ ก็ยืนยันเช่นนั้น เพราะว่า volume ออก volume สีแดง มี volume อยู่ที่ 71.66 million นะครับ ส่วน MACD Sideway ออกด้านข้าง RSI ชี้ลงนะครับ ก็อยู่ที่ 48 เพราะนั้น ยืนยันว่าต้องเชื่อ RSI ที่ยังคงชี้ลงนะครับ นักทุนที่จะ เก็งกำไรก็ออกก่อนนะครับ เอาออกก่อนนะครับ นี่คือ True นะครับ ตัวที่ 3 มาตัวที่ 4 ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ EA นะครับ EA ยังคงพึ่งได้แล้วก็พุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ พุ่งขึ้นไป 0.12 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่3บาท28 สตางค์ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับบวกขึ้นไป 38% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 19%แต่ว่า 1 วีคที่ผ่านมา ติดลบไป 5.75% นะครับ มี EPS ติดลบอยู่ 0.07 สตางค์นะครับ EA เป็นอย่างไรครับกราฟยังบอกว่ายังคงเก็งกำไรขึ้นต่อนะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับก่อนที่จะย่อลงมาตอนนี้พยายาม อาจจะพุ่งขึ้นไปอยู่ตรงเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ถ้าเราเห็นตรงนี้นะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อ เพราะว่า Bollinger Band บีบเข้ามากันให้ราคาเลือกข้างขาขึ้นหรือขาลง ถ้าเขาเลือกข้างขาขึ้น ราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อที่ไปที่ เส้นกรอบ linear regression ด้านบนก็คือราคา3บาท85 สตางค์ ส่วนถ้าพุ่งลงราคาจะลงแรงนะครับ เส้น200วันเป็น เป้าหมายนะครับ ก็คือจะเด้งกลับขึ้นไปที่2บาท83 สตางค์นะครับ โดย volume เป็น volume ออกส่วนใหญ่นะครับ มี volume 63.37 million MACD sideway down ต่ำกว่าเส้น Signal แต่ยืนสูงกว่าเส้น Zero RSI sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาอยู่ที่ 53 เพราะฉะนั้น ตัวนี้ถ้าดูจากตรงนี้เราควรจะเชื่อหรือจะเล่นตามอะไร ก็แนะนำว่า เล่นตาม MACD นะครับ MACD เป็นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้น ราคาก็อาจจะ sideway ด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ยังคงเชื่อ MACD นะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือ ACC นะครับ ACC วันนี้บวกขึ้นไป 0.11 สตางค์นะครับ บวกสวนกระแสขึ้นไปนะครับสำหรับ ACC นะครับ ก็คือ Advanced Connection Corporation นะครับ ราคาอยู่ที่ 0.68 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไปแล้ว 126%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกต่อ 74%นะครับ1 week ที่ผ่านมาก็บวกต่อ 25%นะครับ โดยมี EPS ติดลบอยู่ 0.02 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของ ACC ทำกำไรขึ้นไปอย่างชัดเจนนะครับสำหรับ ACC ราคาพุ่งกระฉูดขึ้นไป สวนเซตขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ volume ทะลักเข้านะครับอยู่ที่ 46.88 million MACD ชี้ขึ้น ราคาพุ่งขึ้นไปยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ แล้วก็ RSI ขึ้นไปชน overbought อยู่ที่ 78 จุดนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ตัวนี้ ถัดไปราคาจะเป็นแนวโน้มใด ราคาจะ sideway ถึง sideway down ลงมา เข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression นั่นเอง ในวันนี้นั้นถือว่าเป็นกำไรสูงสุดที่ท่านควรจะตัดทำกำไรหรือลงทุนนะครับ วันนี้ก็ cut loss ได้เลยนะครับ ส่วนแล้วแต่ตัวท่านจะคิดเอานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแอดมินก็แนะนำว่า cut loss ไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่ราคาจะย่อลงมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ดูจากแนวโน้มราคาแล้วเขาขึ้นไปสูงสุดแล้วทำกำไรสูงสุดแล้ว ก็ทางนักลงทุนก็พิจารณาดีๆนะครับ นี่คือแนวโน้มของ หุ้น 5 ตัวนะครับ ที่มีโอกาสที่จะทำกำไร หรือไม่ทำกำไรหรือตัด cut loss เอาไว้ก่อนนะครับ ก็ อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะวางแผนนะครับฝากกรุณา จะแชร์กดติดตามกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วย ด้วยความเคารพไปพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.